ครับผมตอบปัญหาเกี่ยวกับหารหัสสถานหารหัสกศนตำบลไม่เจอ ก่อนหน้านี้เขาจะแปะ ขึ้นมาที่เขาบอกว่าเป็น Micro Planning เป็นโปรแกรมติดตั้ง เป็นตัวนี้ครับเจ้าตัวนี้ พอติดตั้งเสร็จปุ๊บมันจะได้โปรแกรมตัวนี้ขึ้นมา เปิดดู ตัวนี้ แค่คลิกที่ ตรง มันจะบอกให้เรา ไม่ให้แล้วคุณก็ดาวน์โหลดแล้วไปติดตั้งแล้วคุณก็ดู คุณเป็นเอาเองรู้สึกว่าลิงก์ที่เคยแปะอยู่หน้าเว็บของรัฐมัน เอาออกไปแล้ว โอเค